สวัสดีค่ะ Fang เพชรยนต์นะคะ วันนี้ Fang อยู่ที่สำนักงานใหญ่ค่ะเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนะคะ วันนี้มี Honda Jazz 1.5 SV ปี 08 สวยๆนะคะ ได้ไปพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันเลยดีกว่านะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ก็จะได้เป็นกระจังหน้าหล่อๆแบบนี้ไปเลยค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ล้อแม็กเดิมๆนะคะ จากโรงงานเลยแม็กขอบ 16 นะคะยางปี 19 ค่ะ ก็จะได้เป็นสเกิร์ตรอบคันไปเลยนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ พร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นสีดำนะคะ อย่างนี้เลย ได้เป็นกระจกออโต้1บานนะคะน็อตซอกประตูต่างๆนะคะ ก็เดิมๆเลยค่ะน็อตไม่มีขยับเลยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ พวงมาลัยก็ใหม่ๆเลยค่ะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น CD นะคะ FM ค่ะ แล้วก็เป็นแอร์แบบอนาล็อกนะคะ ได้เป็นเบาะหนังนะคะ ใหม่ๆแบบนี้เลย เบาะก็เงาๆเลยนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆเลยค่ะ ในส่วนของน็อตซอกประตูนะคะ ก็ไม่มีขยับเลยค่ะ น็อตไม่มีขยับเลย ภายในนะคะยังใหม่ๆอยู่เลยค่ะเดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างนะคะเบาะผู้โดยสารตอนหลังนะคะ นี้จะสามารถพับเบาะได้นะคะ 40-60 แบบนี้เลย ก็สามารถเพิ่มพื้นที่นะคะ ในการจัดเก็บสัมภาระได้มากขึ้นด้วยค่ะ เบาะก็ใหม่ๆเลยนะคะ เงาๆเลย มาพร้อมกับช่องใส่เอกสารให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ เหลี่ยมสันรถนะคะ ยังคมชัดเจนอยู่เลยค่ะ รับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักหรือว่าตัดต่อมาแน่นอนค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะได้เป็นเซ็นเซอร์2จุดเลยนะคะ มาพร้อมกับไล่ฝ้าหลังแล้วเรียบร้อยค่ะ ภายในนะคะจะได้เป็นในส่วนของถาดรองสัมภาระนะคะ ก็ได้ไปพร้อมใช้งานเลยรอยเชื่อมต่างๆนะคะน็อตซอกประตูก็คือไม่มีขยับเลยค่ะ เดิมๆเลยนะคะ เดิมๆเลย เม็ดอาร์ตนะคะ ยังกลมๆสวยๆอยู่เลยค่ะ รอยเชื่อมนะคะ รอยทางน้ำไหลก็คือสวยเดิมมากนะคะ เหลี่ยมสันรถนะคะ ยังคมชัดเจนอยู่เลยค่ะ ไม่มีชนหนักมาแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในนะคะ คอนโซลหน้านะคะ เจ้าของเดิมเขาได้แต่งลายเคฟลามาแล้วนะคะ ก็หล่อๆเลยค่ะ คันนี้มาพร้อมกับคู่มือรถนะคะ แล้วก็สำเนารถค่ะ อันนี้เป็นรถมือเดียวนะคะ รถมือเดียวเลย รถสวยนะคะ เดิมๆเลยค่ะ ไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อมาแน่นอนค่ะ ราคา 289,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ ผ่อนถูกๆ ราคาไม่แรงค่ะ ก็แนะนำเป็นคันนี้เลย เพจรถปีรถนะคะ ยังติดอยู่ชัดเจนอยู่เลยค่ะ เหลี่ยมสันรถนะคะ ยังคมชัดนะคะ ยังสวยงามอยู่เลย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ก็เครื่องยนต์แห้งๆเลยค่ะ เป็นเครื่อง iVTEC 4 สูบนะคะ คานหน้าก็ไม่มีคดมีงอเลย รับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักมาแน่นอนค่ะ น็อตต่างๆนะคะ ก็ไม่มีขยับเลยค่ะ แผ่นปิดใต้เครื่องนะคะ ยังคงสภาพดีอยู่เลย คานหน้านะคะ ก็เดิมๆเลยค่ะ ไม่มีคดมีงอเลย สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยค่ะ อยากจะเข้ามาดูรถจริงนะคะ หรือทดลองขับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลย บริษัทของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Fang ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ